มีคำถามเข้ามามากเลยใน Facebook Inbox ของผมนะครับ ไม่ว่าจะมีคนหลายคนที่มีปัญหาอยากจะให้ช่วยแก้ บางทีก็ถามปัญหาเลยนะครับบอกแบบว่าอาจารย์ทำยังไงดีอะผมตอนนี้กำลังจิตตกมากเลยกำลังจะหย่ากับภรรยา หรือกำลังจะหย่าสามี หรือมีปัญหาเรื่องเงิน หรือมีปัญหาเรื่องหนี้หรือมีปัญหาคือทุกคนมีปัญหาตอนนี้ผมก็อยากว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวผมอยากจะสรุปเป็นแนวทางที่เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาให้ 5 ข้อนะครับ 5 ข้อ
ใช่
แมรี่ก่อนมาแต่งงานกับพี่ก็เคยเป็นมิชชันนารีมาก่อนตอนเป็นมิชชันนารีก็ปัญหาเยอะมาก
ใครๆก็ต้องเจออุปสรรคใครๆก็จะต้องเจอปัญหา
ใช่แล้ว ถ้าเกิดเรา respond รู้จักวิธีการแก้ปัญหาในทางบวก เราจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นจะเป็นคนที่เก่งขึ้น
ใช่
แข็งแรงขึ้น ประเด็นมันเรามีวิธีตอบโต้กับปัญหาได้หลายอย่าง อย่าให้ปัญหาเนี่ยทำให้คุณเป็นคนที่ bitter แต่ทำให้คุณเป็นคนที่ better bitter แปลว่าอะไร อย่าทำให้คุณเป็นคนที่ bitter หรือเป็นคนที่ขมขื่นทำให้คุณเป็นคนที่ better เป็นคนที่ดีขึ้น เราตอบกับปัญหาได้สองแบบนะครับ ทุกคนสามารถเริ่มชีวิตใหม่ได้ไม่ต้องรู้สึกผิดกับอดีต อย่าไปนิยามตัวเองว่าฉันล้มเหลวทุกอย่างเราสามารถเอามาเป็นการเรียนรู้ได้หมดเลยคราวนี้เดี๋ยวเราข้อหนึ่งเลยนะครับ
ใช่
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งนะคะเราต้องจำไว้ว่าปัญหาทุกอย่างในโลกนี้เคยมีมาก่อน
ใช่เคยมีคนที่
เคยมีคนที่ประสบปัญหานี้มาก่อน
ใช่แล้ว
คุณจะไม่ใช่เป็นคนแรก
ใช่แล้ว
ที่ประสบปัญหานี้แน่นอนมีคนอื่นในโลกนี้ที่เคยเจอปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้นมีกำลังใจ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
นะคะจงมีกำลังใจ
คุณรู้ไหมเวลาใครมีปัญหา มันจะต้องมีคนที่เขียนลงไป เขียนหนังสือแล้วยิ่งในยุคนี้เป็นยุคอินเทอร์เน็ตด้วย
อืม
ใน Google เต็มไปหมดนะครับ โอ้โห ในทุกเรื่องนะมัน มีคำตอบหมดเลย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นะ ใน ข้อแรกคุณไม่ได้เป็นคนแรก แล้วคุณมันมีวิธีทั้งนั้นอ่ะ มันมีวิธีการหาข้อมูลทั้งนั้นอ่ะ ว่าจะแก้ปัญหางั้นยังไง ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องหนี้เรื่องการเงินเรื่องมีคนมีปัญหาก่อนหน้าคุณนะ ข้อ 2 ต้องรู้ว่าหาข้อมูลดีๆที่ไหน รู้หาวิธีว่าจะปรึกษาใครที่ใช่ แล้วเราก็ต้องมีวิธีการวิจารณญาณของเราเองด้วยที่จะมานั่งเลือกตั้งคำถามหนึ่งของเรา
ใช่
เอ๊ะไอคนนี้มันรู้จริงเปล่าวะ ไอคนนี้เนี่ยมันเคยทำเองจริงเปล่า เราไปเชื่อคนที่เขียนหนังสืออย่างเดียว แต่ไม่เคยทำเองมาก่อน ไม่เคยทำธุรกิจเองมาก่อน โอ้คุณมีหนังสือประเภทนี้เยอะมาก 99% ของหนังสือธุรกิจ ไอคนที่เขียนไม่เคยทำธุรกิจเอง ไม่เคยไปในตลาดต้องมาตั้งธุรกิจหาลูกค้า ต้องมานั่งโปรโมทของตัวเอง ต้องมานั่งมีลูกน้อง ต้องไม่ต้องมานั่งยุ่งเรื่องบัญชี ส่วนใหญ่หลายคนเป็น professor เป็นศาสตราจารย์ไม่เคยทำเราต้องรู้ด้วยว่าจะเลือกใคร จะเลือกข้อมูลจากไหนนะครับ ข้อ 2 ก็คือการสกรีนข้อมูลบอกแนะนำวิธีการแก้ปัญหา
ข้อ3เวลาเจออุปสรรคหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ยากหน่อย
อืม อืม
ถามตัวเองว่าฉันจะสามารถเรียนรู้อะไร
อืม
จากประสบการณ์นี้
อืม
เปลี่ยนคำว่าปัญหาเป็นคำว่าโอกาส
ใช่
ให้สถานการณ์นั้นเป็นโอกาสในการเรียนรู้
เอามันเป็นโอกาสในการไปหาข้อมูล
อืม
ในการไปเรียนรู้
อืม
ยกตัวอย่างถ้าเกิดคุณมีปัญหาเป็นหนี้บ่อยๆเราก็ต้องนั่งคิดเฮ้ยถ้าฉันมีปัญหาเรื่องเงินบ่อยๆเนี่ย แปลว่าฉันจะต้องเป็น expert ด้านการเงินฉันจะต้องไปหาคนรู้แล้วเรื่องการเงินถ้าคุณไม่เคยอ่านหนังสือ How to เขาจะไม่รู้ไงเขาก็จะเชื่อข้อมูลแต่ก่อนผมก็ไม่รู้ผมก็นึกว่าจบไปก็มีงานทำแล้วก็สบายแล้วพอผมมานั่งอ่านหนังสือการเงินเป็น How to เนี่ยผมถึงได้รู้ไงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อัตโนมัตินะเว้ยที่ว่าคุณจบไปมีงานทำแล้วก็จะร่ำรวยไม่ใช่คุณต้องเข้าใจวิธีการคิดของคนที่เป็นเจ้านายเงินของตัวเองคุณต้องเข้าใจระบบการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นให้ถืออันนั้นเป็นโอกาสที่คุณจะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
อืม ถูกต้องถูกต้อง
ครับอย่าให้ปัญหานั้นมาทำให้คุณบอบช้ำขมขื่น
หมดกำลังใจไม่เชื่อมั่นในตัวเองให้เป็นสัญญาณแสดงว่าฉันต้องเรียนรู้มากขึ้นในด้านนี้
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็นโอกาสที่ฉันจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นที่เก่งขึ้นที่แข็งแรงขึ้น
ใช่มันเป็นโอกาสที่เราจะเรียนรู้เพื่อที่จะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเป็นคนที่
อือฮึ ต้อง
ดีขึ้นเก่งขึ้นนะครับให้ใช้โอกาสนั้นเป็นการเรียนรู้เปลี่ยนมันเป็นเป้าหมายอันใหม่เพื่อที่คุณจะดันตัวเองขึ้นไป
อือฮึ
แล้วก็ไปเรียนรู้นะครับนี่เป็นการวิธีการเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสการเติบโตของเรา
อืม ข้อต่อไปนะคะคือเวลาเราเผชิญกับปัญหาเวลาเรามีอุปสรรคเราสามารถเลือกที่จะเป็น the best version of ourselves เลือกที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดของ
ต้องไม่ให้ปัญหานั้นดึงความไม่ดีในตัวเราออกมา
ใช่ใช่ว่าบางคนเวลาเขาเจอปัญหาเขาจะรู้สึกถูกกระทำเหมือนกับว่ามันเป็นข้อแก้ตัวที่เขาข้อแก้ตัวที่เขาสามารถเป็นคนเลวร้ายต่อได้
เข้าใจไหม ก็ ข้อแก้ตัว ถ้าเราตอบโต้อย่างนั้นกับสถานการณ์เราก็จะแย่ลงเรื่อยๆนะครับข้อ4ที่จะสรุปให้ฟังคือไม่ว่าปัญหาจะแย่ที่สุดอย่าให้มันดึงเอาตัวตนร้ายๆของคุณออกมายังไงก็ตามการตอบโต้ของเราจะ
ไม่ได้ ใช่
It must be my best self มันจะต้องเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของฉันในที่ดีที่สุดที่เท่าที่ทำได้อะวะ
อืม คือประเด็นคือดีที่สุดที่ทำได้ในตอนนั้น
นะครับ ใช่แล้วอย่าไปหาข้อผิดพลาดกับตัวเอง
อือฮึมากไปถ้า
อย่าไปด่าตัวเองนะครับทำให้ดีที่สุดในสถานการณ์นั้นอย่างงานการงานก็อย่าให้เสียมีอันนี้มีนักปราชญ์คนหนึ่งบอกว่า ถ้าเราทุกคนเนี่ยโชว์ปัญหาของตัวเองออกมาเนี่ยพอเราเห็นปัญหาของอื่นนั้นเราจะรีบเก็บเอาปัญหาของตัวเองมาบอกคุณไม่รู้หรอกคนอื่นก็มีปัญหาแค่ไหนคุณไม่รู้
ต้อง เราสามารถแค่ทำดีที่สุดในปัจจุบันที่เราทำอยู่ตอนนี้
ก็อันนั้นก็เป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งให้อุ่นใจบ้างไม่ใช่ว่าเป็นคนเดียวที่มีปัญหาหรือมีเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนอื่นเขาไม่พูดกับคุณไม่พูดให้คุณฟังเท่านั้นเอง
ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า
ข้อสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า บางทีนี่ถ้าเรา let go เราปล่อยวางบ้างเพราะว่านอกเหนือจากตัวคุณมันมีอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้ มีอะไรที่เรียกว่าพลังจักรวาลนะครับหรือว่าบางคนใช้คำว่าพระเจ้าบางคนใช้คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วแต่คุณเชื่อนะครับแต่ว่ามนุษย์เราทุกคนรู้ว่ามีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเมื่อคุณเนี่ยยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจะให้จำไว้เลยทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเราอะไรที่เกิดกับฉันมันมาเพื่อเป็นประโยชน์กับฉัน
อืม
จักรวาลหรือพระเจ้าส่งมาเขาคิดว่าคุณพร้อมแล้วเขาคิดว่าคุณพร้อมที่จะไปอีกระดับหนึ่งแล้ว เพื่อที่จะคุณจะได้เรียนรู้จากมัน
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดคุณไม่เรียนรู้จากปัญหานั้นปัญหานั้นก็ยังจะเกิดขึ้นอีกมันก็จะวนเวียนอยู่นะเพราะคุณไม่ยกระดับจิตวิญญาณตัวเองสักทีเพราะเราไม่ยกระดับจิตวิญญาณตัวเองสักทีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนรู้จากมันเนี่ยเราก็จะขึ้นไประดับหนึ่งปัญหานั้นก็จะกลายเป็นเล็กไป ในตัวคุณคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวคุณมีเหมือนกับ แหล่งข้อมูลแหล่งพลังซึ่งอยู่รอบตัวของคุณเรื่องวันนี้ผมอันนี้สอนกันมาตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสดาองค์ไหนนะครับเขาล่วงรู้ถึงพลังจักรวาลนี้แล้วก็มาสอนเรานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางแล้วอธิษฐานเวลาอธิษฐานเคล็ดลับคืออย่างนี้เวลาอธิษฐานอย่าเอาปัญหาหนักๆไป แต่เอาเป้าหมายที่อยากได้ไป
หลายคนเวลาเขาจะอธิษฐานหรือ meditate หรืออะไรก็แล้วแต่
meditate ก็คือนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิคือเขาจะเอาปัญหาเราก็คิดแต่เรื่องปัญหาแทนที่จะกลับไปแล้วก็ถามว่าโอเคสถานการณ์นี้ฉันจะเรียนรู้อะไรฉันจะทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นยังไง
ข้อสำคัญคือนี้กฎแรงดึงดูดทำงานคืออะไรที่คุณส่งคลื่นออกไปเขาจะแมทช์คุณหรือว่าส่งสถานการณ์ที่คล้ายๆกันเข้ามาเพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรคุณต้องไปอยู่ในที่ที่ความรู้สึกเหมือนได้แล้วความรู้สึกเหมือนปัญหานี้คลี่คลายไปแล้วทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนึงเห็นแสงสว่างไปอุโมงค์ว่าตกลงเนี่ยฉันกำลังจะไปทางไหนอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดหน่อยแต่ว่าห้ามจมปลักอยู่ในอารมณ์ที่มันลบๆเอาอารมณ์เอาระดับอารมณ์ขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าเวลาเราอยู่ใน vibration แบบนั้นเวลาเราอยู่ในความรู้สึกที่เราสามารถเห็นทางออกได้ แม้เราอาจจะมองไม่เห็นแต่พอเราอยู่ในความรู้สึกนั้น คือเราจะผ่อนคลายและมันจะง่ายขึ้นที่เราจะสามารถเห็นทางออกแต่ถ้าเราอยู่ในความมืดถ้าเราอยู่แต่กับความรู้สึกแย่ๆแล้ว
ใช่ ใช่ อืม ใช่ สรุปให้เป็นหนึ่งข้อเลยหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วแต่ถ้ายังไม่รู้ว่าทางออกมันคืออะไรกันแน่ไม่รู้จะต้องทำยังไงกันแน่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสงบจิตก่อนนะครับตอนเช้านั่งสงบจิตแล้วก็ปรับระดับอารมณ์สำคัญคืออารมณ์ ถ้าเกิดอารมณ์คุณขุ่นมัวเนี่ย เราจะไม่มีทางคิดอะไรออกเลยแต่ถ้าเกิดอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยเราจะเริ่มเห็นทางออกเพราะฉะนั้นคุณอย่างแรกที่คุณต้องปรับนะปรับที่ตัวเองพูดง่ายๆปรับที่ตัวเองปรับอารมณ์ตัวเอง อย่าเป็นคนอารมณ์ลบให้เป็นคนอารมณ์บวกแม้ว่ามันจะไม่มีเหตุผลให้อารมณ์บวก ให้เป็นอารมณ์บวกก่อน
ถ้าอยากจะยกระดับจิตง่ายที่สุดคือขอบคุณก่อน
ถูกต้องนี่ข้อ6 ข้อ6
ถ้า <laughs> แถมข้อหกให้นะคะถ้าอยากจะยกระดับจิตแบบในทันทีแค่ใช้คำว่าขอบคุณ
ใช่
แล้วก็จะรู้สึกดีขึ้น
อืมอืม
ในทันทีเลย
ใช่แล้ว
อย่างน้อยเราก็ขอบคุณที่มันไม่ได้แย่กว่านี้มันยกระดับจิตทันทีนะคะเราจะเริ่ม
อืม เออ
หาทางออกได้
ใช่
นะคะ
นี่ข้อสำคัญเลยนะนี่คือสำคัญมากเลยนะเราสองคนก็ขออวยพรทุกท่านนะครับให้สบายใจได้แล้วเพราะว่าทุกปัญหามันทำให้คุณเก่งขึ้นดีขึ้นทุกสิ่งที่มาใน
อืม อืม
ชีวิตของคุณมันมาเพื่อทำให้คุณมีประโยชน์ มันทำให้คุณดีขึ้นเก่งขึ้น ไปช่วยกันเป็นแสงสว่างให้ประเทศไทย แล้วก็รักกันเยอะๆนะครับเราของคนก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ